สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม RARF ตอนนี้เราอยู่ในเกม
เสียงลมเข้าไหม
Roblox นะฮะ กับ Map
ไม่
The Mimic วันนี้เราจะมาลุยกันต่อใน Chapter สอง นะครับทุกคน แล้วเหมือนเดิมนะครับ กลุ่มเพื่อนในน้องปอน พี่เอ็มนะฮะ แล้วมีเด็กใหม่เข้ามาคือนนนี่นะฮะ นนนี่แนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ครับ
เออ
<laughs> ครับนนท์ครับ Chapter สองฮะ
ใช่
เรารีไหม
ก็อยู่ดีคนข้างหน้าเขาบอก กลัว
เอาไอ้โดนเข้าไปแล้ว
เอาไอโดนเข้าไปแล้ว
อ่า
อ้าวโดนเข้าไปคนเดียว
เอา
อะ
อะ นอน
มา
<laughs> ไอ้นอน โนนออกมา โนนออกก่อน
อ้า
อืม
อืม อืม
อืมใครตดเนี่ย
เดี๋ยว อ
ยังไม่ได้ฟังหนึ่งเนี่ย
ืม
แป๊บหนึ่งเนี่ยเป็นที่
อ๋อ
โอ้โห
ทีมต่อ
ดูมองมองที่หนึ่งสามด้วยไอ้เหี้ย
นี่ไง ต่อจากคราวที่แล้วเลยเนี่ยไอประตูตรงเนี้ย
แต่เพื่อแรกยังไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยวให้ด้วยถอนไปละ ที่หามือเริ่มไม่ปกติอยู่ที่หาพอ
ยังไม่เล่นแต่ว่าดูหรือยังดูหรือยังช่องเนี้ย
กับเพลง
หืม
เตอร์หนึ่งเนี่ย
<laughs>
ได้แล้วครับกดติดตาม
คือ
คือใครเนี่ย
เอาแล้ว
อ้าวใครอ่ะ
คือคือมันวิ่งไม่ได้
เฮ้ย
โอ้ย
เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมาถึงก็เอาเลยเหรอ
เพื่อนงั้นเหรอ
สะดุ้งจัดเลย
นู่น
เออ
โอ้โห
โอ้โห
เอ่อ
เฮ้ย
เดินดีๆหันหน้าดีๆหันหน้าดีๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาถึงก็เอาเลยเหรอครับเนี่ย
อ้าวอุ้ยน้อง
เอ้ยเอ้ยอย่าพักอย่าพัก
เฮ้ยใครดันกูเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
วันนี้
หากุญแจอีกแล้วใต้บันไดอยู่บันได
เดี๋ยวไม่มีบอกใบ้สักหน่อยเหรอ
เขาบอกให้หากุญแจพี่เมื่อกี้ไม่ขึ้น
อัพแต่ชั้นบนไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วแล้ว แล้วแล้วเดินมาอย่างนี้
อ่า
เอาวะ มีคอยาวเหี้ย
คือ
ผี
คือมันวิ่งไม่
กาโลกกาโลกมันวิ่งผ่านมาไม่ได้ผีกาโลก
เอ้ยแล้วมันวิ่งไม่ได้พี่เอ็ม้พี่เอ็ม
ได
chapter นี้วิ่งไม่ได้พี่
เอามาบอลเถอะบอลเรา
อ่า
เอ้ยเอ้ยทำไมพวกเราสองคนเขาไม่ได้
ตอนเถอะ
บอล นี้บอลทีนี้เราจะทีนี้ไป
ไปไปไป
แยกกันเหรอแยกกันเหรอเอาจริงปะเนี่ย
หนังผีได้แยกกันที่ไอห่ามาหลาย
อุ้ยพี่พี่เอ็มพี่ พี่เฮียพี่
โอ้วิ่งมาแล
พี่
้
พี่พี่พี่รอผมด้วย
ว
โอ๊ย
เอ้ยทำอย่างนี้พี่เอ็มพี่เอาผมไปด้วย
ไปแล้ว
โอ้ยแย่
ต้องใจอะไร ต้องใจอะไรนนท์
ขึ้นบันไดแล้ว
เอ้าทำไมผมอยู่คนเดียวอ่ะ
มันได้อยู่ไหนอ่ะ ไม่นนท์กูอยู่หลังมึง
โอ้ยทำไงเนี่ย
นนท์ข้างหน้านนท์ข้างหน้า นนท์นนท์จุกเสาจุกเสา
พี่ขึ้นบันไดไปแล้ว
จุกเสาไป
เขาเขาเขา
เออเออได้อยู่ได้อยู่ทางนี้แหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นไดมาขึ้นไดมา
เฮ้ย
ไอ้เคนไอ้เคน
มันตามกูมันตาม
พี่เลี้ยวซ้าย
ตามกูมันตามกูมันตามกู
เอ้ยเลี้ยวซ้ายอ่ะพี่เอ็มเลี้ยวซ้ายเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ไงพี่
ไอ้ปอนรอปอนไหมรอปอนไหม
อยู่ไหนแล้วอะ
ช่วยด้วย
ปอนพี่ขึ้นบันไดมาแล้ว
ช่วยด้วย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 
อุ้ย
ปอนขึ้นมาปอน
กำลังดูผี ว้าเสียงว่า
เอ้ย พี่ แล้ว chapter นี้วิ่งไม่ได้ด้วย
โอ
ไหน้
เองจะเอากูให้สุดเลยใช่ไหมเนี่ย
ฮาร์ดโหมด เฮ้ยเสียงหายเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออหวัดดีเว้ย อยู่แต่ในห้องนี้ไหมเราอยู่แต่ในห้องนี้ไหม
โอ้โห
มากลับมาเรียนอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยเพลงยังไม่หายเพลงยังไม่หาย
เพลงไม่เปลี่ยนให้กูด้วย
โอ้ยังชิวเลยกูหนีแบบชิวๆ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรด้วย
เอาอีนนท์หาย
ที่ไฟอัลลิเวอร์ฟอร์ดิสดอเราจะต้องหาคันโยก
พี่เอ็มพี่เจอกุญแจแล้วล่ะ
ยังไม่เจอกุญแจแต่บอลบอก
จริง
หาคันโยกแล้วอ่ะ
จริง
นี่ไงกุญแจ
อ๋อนี่ไงกุญแจ โซ่
เก็บไว้
อ๋อนี่ไงผี
โอ้โห
คอยาวที่มันอยู่ด้านล่างเนี่ย เนี่ยนี่มันเป็น พูดด้านล่าง เสียงอยู่ข้างว้าเสียงโคตรใกล้เลย
โอ้ chapter หนึ่งมาเจอ chapter chapter สอง
ไปไปไปทุกคน
เตอร์แรกก็เล่นแล้วเหรอ ไป
ไปไอ้เหี้ย
กุญแจพร้อม วิ่งถือกุญแจไปเลยนะ
มันไม่มีทางแล้วอ่ะ
คันโยกอยู่ไหน นี่หรือว่าคันโยกอยู่ด้านล่างมั้ย มันมันจะมีห้องห้องที่มันเป็นเลือดเข้าไปด้านในอ่ะ
อ่ะ ใช่ที่เราไปเจอกันแต่ว่ามันอยู่ไหนนะพี่
เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ
นนท์ลงไปแล้วเหรอ
อ๋อ น้องน้องน้องมองหน้าผมอะน้องอยากต่อยกับผมอะ
นนท์ไอตัวนี้นอนเหรอ
ใช่น้อง
ที่นอนใช่ไหมเนี่ย
ไหนเนี่ย
เนี่ย
ดูดูเดี๋ยวน้องน้องน้องกาโลก น้องเดินมาน้องเดินขึ้นมาไม่ได้น้องกาโลก
แล้วแล้วยังไงต่อ
ไม่ได้
แล้วแล้วไหนบอกว่าเดินขึ้นมาไม่ได้
ไม่ได้
ร้านไงไง
อา
โอ้โห
อา
เออ
อ้
อาอา
เอ
า
อาอา
อตาปลาบัว
อาฮะฮะ
อ่าอ่า
อาฮะฮะอาฮะเหมือนเจงเหมือนเจงเออ้
ทำอะไรไม่ได้โอ
เออ
งั้นเหลี่ยอุ้ยอุ้ย
อะไรวะอะไรวะ
เราคงต้องรอนอนวิ่งไปด้านด้านซ้ายเราเพราะว่าประตูอยู่ด้านขวาใช่ไหม
ไปเลยละกัน
ไปไป วิ่งวิ่ง
อืมอืมจุกจุกจุก
วิ่งไปลงขวาเลย ไปแล้ว
ตีเลยตีเข้าวงนี่
เจอกัน
เปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดได้ไหม เปิด
เปิดไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ใช่ประตูไม่ใช่ประตูนี้ไม่ใช่ประตูนี้ เอาเอาทุกคนวาร์ปทุกคนวาร์ป
เกลียดกูทำไมอย่าเกลียดกู
พี่กลับเข้า checkpoint อันแรกละ
เฮ้ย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  ไอ้ติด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  ทำไม
ขวาน้องน้องแบบ
ทำไมพวกมึงเจอกูอย่างนี้
แต่ว่าทำไมพี่มันเน้นไปโซนขวา
น้องดูเออน้องดูห่วงขวาว่ะไปขวา
น้องดูห่วงขวาเราก็ต้องไปขวาที่น้องห่วงไหนแล้วไปตรงนั้น แปลกๆนะทำไมกูทิ้งท้ายล่ะ
พี่พี่
เฮ้ย
น้อง
Not not today
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
วน วนวน
พี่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 มา
เอ้ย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว้าว ไปขวาได้ไหม
ผมมาขวาผมมาขวามีประตูมีประตูเปิด
เปิดได้ไหม
เปิดได้เปิดได้
เปิดได้อะพี่กำลังรอผีอยู่
อ้าว
เฮ้ยอะไร
กดคันโยกแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
พี่
ประตูบนเปิดแล้วประตูบนเปิดแล้ว
อืม
ปอนปิดประตูทำไมเปิด โอ้โห
เออ เออไปไหนไปไหนต่อ
อ๋อไปขึ้นที่เดิมเหรอ
ไปดูยัง
เป็นแดงขาวอะนะ
พี่เอ็ม ขึ้นที่เดิมเหรอ
ด้านบนสุดเนี่ยตรงบันไดเปิดละ
เมื่อกี้อ่ะนะ
อืมเนี่ยเนี่ย ประตูใหญ่เปิด
โอ้ย
ใจกลาง
นนท์อยู่ไหนของนนท์เนี่ย
ทำ
โดนโดนโดนมึงเดินบูนโวกหันหลังก็มาไอ้เฟียเลย
น้อง น้องเลยพี่ พี่ น้องน้องเพิ่มพี่น้องเรียกพี่
เอ้า
อ่ะอ่า
อ๋อผ่านผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ยง่ายว่ะ
จะมีทางแยกนะ
โห แย่กว่านี้มีอีกเปล่าวะ
เสียง
เนี่ย
ตอนนี้ฉันเป็นเพื่อนคุณแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่
ไม่ใช่เพื่อนกันเขาไม่ทำกันอย่างนี้นะ
ไม่
เป็นได้กันแค่เพื่อน
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผีสิงกำแพง
อ้า
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ทำไมต้องเหงียนหน้าไปดูด้วย
น้องน้อง น้องออกมาทักทายน้องออกมาทักทาย
นนทักทายก็ไปทักทายเขาหน่อยนน
พีคแบบวาโลแรนต์
โอ้โห ไปเลยพี่ไปเลยพี่
นำนำ
แปลกๆ
คุณเจ
ยายากันมาก
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้
พี่
เมื่อกี้
ว่าแล้วว่า
เมื่อกี้ภาพขึ้นโอ้โหโอ้โหเอ้ย มึงไม่มีอะไรทำกันแล้วหรือยังไงเดี๋ยวฮะ
โดดไม่ได้เลยนะ
อืม เดินไม่ได้วิ่งไม่ได้ด้วย chapter นี้
เฮ้ย
โยกดิ
เลย
เออ
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเสียง
อ้า
เจอเพื่อน
ว
เรื่องอีกแล้ว
เจอใคร
เจอ
เป็นได้แค่เพื่อนเออทำไมเราวิ่งเร็ววะ
เฮ้ยทำไมวิ่ง
นี่วิ่งเร็วได้
โหเสียงเสียงแบบเหมือนจะมีอะไรละหามา
เสียงเหมือนจะให้หนีอะไรสักอย่างเลยนะ
มาหา
ปั้น รูปปั้นซามูไร
เฮ้ยพี่ผมเห็นอะไรไม่รู้อ่ะเอ้ยพี่ เอ้ยพี่โอ้ยอะไรไม่รู้
อะไร
เฮ้ย
จังอ่ะ
มีดเวน
มันคืออะไรอ่ะ แต่อีกทีนี้
พี่
เราจะผ่านไงล่ะเนี่ย ไม่มีทาง
จะต้อง รอบมาตรงนี้แล้ววนไป
ผ่าน เออนะใช่ไหม
อุ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรเด้งอยู่ด้านขวา
มาเลย
น้องน้องน้องน่ารัก
จุกจุกไปเลย
มามาลอง ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย
พี่ไปค้างหลัง
กูไม่หัน อย่าพูดกูไม่หันวิ่งเปิดวิ่ง
เฮ้ยโอ้
เฮ้อ
เอามีคนตาย
อ้าว
ช้า
เฮ้ยพวกเราคือผู้รอดชีวิตปะ
พี่ พี่ผมหันหลังมามองหน้าผมพี่มามองหน้าผม
อะไร
เออ
ไม่
เอ้ยเอ้ยปอนอย่าเอาอย่าเอามันมาดักหน้า
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอเค
ขาจอ
โอ้ยโอเค
ขาจอ
งั้นเลยอะตายไปรอบนึงอุ้ยทำไมมีลายประตู
โอ้โหประตูอ้าวเปิดได้ด้วยแล้วฝั่งนู้นนะ
อุ้ย
ฝั่งนู้นเปิดได้ไหมพี่เอ็ม
มันเชื้อเชิญมากเลย
ห้องนู้นก็เยอะเชิญนะ
อันนี้ห้องอะไรอะทำไมมันดูเท่นะ
มีต้นซากุระตัวโอ้โห
ไป
โอเค
ตัวมัน
งั้นก็ต้องไปขวาขวาร้าย
ไปทางขวา
อืม
ใจดีพี่
ไปขวา
โอ้ขวาดูอันตรายดีไปไปไป
หืม ปิดทำไมนี้
เอ๊ะ
<laughs> ปิดทำไม
เอ๊ะภาพอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ภาพ
เอ๊ะต้นไม้นี้มันจะมีอะไรห้อยลงมาหรือเปล่า ผมว่าฝั่งนู้นนะฝั่งนี้ไม่มีอะไรหรอกโอ้ ทำห้องมาแบบให้ดูน่ากลัวน่ากลัวไง
อะไร
ทำอะไรกันวะเนี่ย
ตกใจ
<laughs> ทำไมต้อง
อืมเสียงอะไรนะ
เงียนหน้า เชียร์
เหมือนมีใครเดิน
เฮ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ ไม่เอา
โอ้
เอาแล้วเขาไม่อยากเดินข้างหน้าแล้ว
โอ้
โอ้โห
ทำไมนี่มันเป็น ศาสนาคริสต์ไปแล้ว
นี่แหละ
รูปรูปอะไร
เฮ้ยไงเปิดไฟ
รูปหมาป่า
เก็บได้ปะ
ก็ได้อะไรมาผีเสื้อได้ผีเสื้อมา
เอ้ยอย่าปิดเสื้อ
อ๋อนี่สปิริต
ใครคือเจสัน
อ๋อนี่ไม่ใช่ความจริง
เธอสร้างมันขึ้นมาเธอไหนอ่ะ
นะ
เออ
แล้วเธอก็คือใช่ที่ ยืนเล่นอยู่ตรงต้นซากุระอี chapter หนึ่งนะ
เออว่ะมันมีภาพอยู่ตรงต้นซากุระใช่ไหม
ใช่มันก็ ไปเลย
อุ้ย
โอเค
ของอะไรอ่ะ
เอาเปิดไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องตรงต่อไป
ว้า
ใครเคาะประตูครับดึกแล้วนะครับเดี๋ยวเขาเสียงดังเดี๋ยวข้างห้องเขาตีนะ
อะ
ขอคืนได้ไหม
เฮ้ยเคาะกลับด้วย
เขา
ไอ้เหี้ย อุ้ย
โอ้ประตูอีกแล้ว
สองสาม
ไม่ได้เลย
เอ้ยขอบ่อยซะ
ใคร
ยาวมัน
ด้วย
อยู่ไหนนะคราวนี้
เฮ้ย
ผมว่าขวาขวาลายซ้ายดีแล้วก็ไปขวาดิพี่
ขวาดิ ขวามันซ้ายกันไหม
ใครเขาไม่กดประตูตรงข้างหลังวะไม่เคาะคืน
เออ
เวพี่นาวเลย
โอ้
โอ้ย
โถ่
วิ่งมาเป็นเมตร
โอ้ ยเนาะ
ได้แค่นี้เหรอ
มุก มุกนี้ใช้บ่อยมุกนี้ใช้บ่อยนะ
ใช้บ่อยตั้งแต่ <laughs> part แรกแล้ว
เดี๋ยวอยู่
อันนี้มันโซ่ไว้ผลึก ก้าวหางไปเนี่ย
ถึก
นะ
ผลึก
พันหนึ่งเฮ้ย
ถึกเออ เอาไว้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
คือห้องมืดเนี่ย
เดินเข้าไปดิโน้นโอ้ยอุ้ย
ว้าว
โอ้ โหคราวนี้ไม่มันเป็นวิทยุ
ผีเสื้อมาแล้ว
อุ้ย ไงมืดเงี้ยอุ้ยมีประตูตรงนั้นด้วยดูดิ
ประตูแสงแสดงว่าทางไปโต เปิดประตูด้วยผีเสื้อ
เสื้อ
อ่ะ
ไม่ได้
แอลอ๋อ butterfly ต้องเป็น butterfly สีน้ำเงินเงินก็ห้องกลางนั่นแหละ
ระวังโคมไฟนะ
ไม่มีแล้ว อ้าวพี่เอ็มพี่ แล้วไอ้ห้องที่มีคนเคาะกลับมานั่นคือทำมาเพื่อแค่นั้นเหรอ
ห้องกลางเนี่ย อุ้ย
เชื้อเชิญซะเหลือเกิน
ที่
อืม
หืม Help me เขาพูด
เราต้องรีบวิ่งไปช่วยเขา
ไป ผีเสื้อสีฟ้า
ไม่เปิดหรอก
เข้าเข้าสักคนเข้าสักคน
ไปผมผมให้เกียรติผมให้เกียรติจ้า
นนนนไปนน นนนนนเข้าไป
พี่พี่อย่ามาอ่านผมรู้พี่อ่านไม่ออกไปพี่
เฮ้ยดูถูกพี่ขนาดนี้เดี๋ยวพี่เอาผีเสื้อบินเข้าหน้าหรอก
เฮ้ย
<gasps> มีประตูอีกห้องน่ะอ้าวพี่ก็เข้ามาแล้วห้องห้องนี้งั้นต่อไปคนอื่นนะ ไม่ยุติธรรม
เฮ้ยเปิดไม่ได้เฮ้ยเปิดไม่ได้เว้ยเปิดไม่ได้เว้ย
เฮ้ย
พี่เอ็มพี่เปิด
พี่พี่
แล้ว help me แล้วอยู่ไหน
กลับไปห้อง
จะมาเอวมงเอวมีนะไป
Open the door
เฮ้ย ดูดิ ขึ้นลงขึ้นลง
ทางไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
กระลงทาง หนีไปได้
Let's go
เฮ้ย
โอ้โหเอ้ยแสดงว่าจบ chapter ใช่นี่คือเสียงจบ chapter แน่นอนโธ่
ว้าว จบไป
อ่าจบแล้วเดี๋ยว
อ้าว อ้าว
อ่า